8558ไปแล้ว7448ก็ไปแล้ว เลขนั่น07นี่มันก็กลมกับกากบาทแล้วนี่07นี่ไปอีกแล้ว08ออกไปแล้วตัดไปเลย09 90อยู่ใกล้กันก็บ่ออกไล่เบิ่งเลยนี่ เหลือเลขคู่เดียวเลขเพิ่น
อืม
12 8เป็น96เลขบ่ออก96ออก86 12 9เป็น108เลขออก08 12 9เป็น108มันออก59เนี่ย
ครับผม
12คูณ9ก็เป็น108มันออกกันเห็นบ่ <laughs> นี่ละเลขเสียงไม่เลขมันมาเลข ที่นั่งตามหลังมาได้ว่าคุยกันแล้วเมื่อคืนนี้เลขผู้ที่ศูนย์น่ะเหลือคู่เดียวนะ
มันเนี่ย
ครับผม
เน้นไปเลยล่ะ คันที่เอาซี่สิ่งซี่ไปใส่หลักร้อยมันเลขข้ามเสียน
ครับผม
เลขข้ามเสียน สี่อยู่นี่8อยู่เทิง6อยู่ใต้4 8 6ข้ามเสียน เล่นได้ก็คือคันเลข3ตัวมันจะมี ที่เอาให้เลข3ตัวเอา2ใส่หลักร้อย
อืม
นี่เห็นบ่นี่
เออ
ครับผม โอ้
ว่าหัน4กับ3 3 3กับ ได้3ว่าเป็น3น่ะว่าให้ฟังอยู่นี่มันมี 3เลขเชียงใหม่นั่นซองละ 50,000นั่น
สี่กับสามงวดก่อน มีสองตัว
4กับ3เนาะเอาหันเนาะ4 กับ3มันไปเทิงหลักร้อยเห็นบ่ไปเทิงหลักสิบล่าง
จ้าจ้า
ที่นั่ง3ล้านนั่นก็คือล่ออันนี้4กับ5อันนี้ก็ส้น5อันนี้ก็ส้น5อันนี้ก็ส้น5เลขเลยให้วิ่งตาราง5ตัวเดียว มันฝั
<laughs> ฝัน
นว่าเขา
เอาฝันเด้อ
ครับผม
พาไปเก็บเห็ด มาเนี่ยเราว่าเก็บเอาเลยเก็บเอาเลยเห็ดมีแต่ดอกใหญ่ๆซุ่มดอกน้อยกำลังแตกขึ้นมาใหม่มานี่มันเป็นเห็ดบดอยู่ขอนดอกใหญ่มีแต่ซ้ำเนี่ยนี่เปิ้งเครื่องเพียงเค้กอ่อนๆอยู่เก็บเอาเก็บเอาได้อท่าน มานี่เก็บใส่จนเต็มกระตาจนเต็มถุงผ้าเก็บเห็ดก็เรียกว่า76เคยฝันแบบนี้ฝันว่าไปเก็บเห็ดขันมันมาเป็น5775ก็เป็น76เลยตาราง
ครับผม
อืม
ความฝันว่าหันก็เจ้าดื้อ3ตัว5,000คูณ5,000ตีความฝันนั่น
อืม
ไก่3ตัวว่าไงฟังมันบ่ตาย 3ตัวมันว่า
อืม จ้ะ
ปูดำที่ไปกินไก่ดิบอยู่บ่วัน <laughs> ไก่ปูดำอยากกินต้มไก่3ตัว
จ้ะ
มาเนี่ยเขาแล้วว่าไก่เนี่ยมัน3อยู่แล้วปูมันตายเด้เพิ่นว่าตายมันกระสุนนี่พูดเป็นแปดว่าซั่นเขาก็ตี
อืม อืมก็ตี 308 เลย
308 ไปซื้อ 5,000คูณ5,000 เนี่ย
โอ้
โอ้
เขาก็ดวงเฮงจ้ะล่ะ
นั่นแหละดวงของคนฝันน่ะมันไปตีจังซั่นจังได๋จะไปตีเอาจังซั่นเนาะ ก็สิว่าไก่ก็สิเป็นเก้าตัวก็สิว่าตีก็สิไปตีว่าไก่นี่ ไก่มันก็น้ำเก้าอยู่308 309ก็ย่ำไว้อยู่ถือเบิด
มันก็จะแบบนั้น
บ้านนี้ก็ฝันว่าไปเก็บเห็ด
ครับผมโอ้เก็บเห็ด
เก็บเห็ดบด ออกน้ำขอนนี้แต่ดอกใหญ่ๆงวดน่ะมันออก
เห็ด
นี่อย่าง 57 ล่างฝันแบบนี้ล่ะฝันว่าไปเก็บ
เฮ็ดก็ได้
ครับผม
เห็ด
โอ้ เก็บเห็ดก็ได้ ปูได้ติตัวนี้
เก็บเห็ด76 <laughs>
ครับผม <laughs>
เอาง่ายๆ
ก็เลยว่าเลขนั่นคันมันมามันจะไปตัวนี้มีเท่านี้เลขตาราง
ครับผม
มานี่อันนี้ซื้อบ่ได้แล้วแล้วเขาว่า
อ้าว
กันละ14 กุมภาพันธ์
โอ้ครับผม
โอ้
เลขมันได้จังซี่เด้เลขมัน4กับ2เด้เสียงใหม่นี่4กับ2คันมันไปสูตรทางข้างคันมันไปทางข้างมันก็สิออก คันมันไปทางข้างมันก็สิ นั่นได้41เห็นบ่
ครับผม
มันจะไปทางข้างก็ไปทางที่ มันก็30ลืมเฮ็ดเบิ่งสูตรนี่เลขเจนางมาให้นั่น5305แล้วก็
อืม
5005 3113ที่ลงคลิปท้ายนั่นน่ะประหัดมาลง
ครับ
อืม
ลืมคาดเบิ่งคาดไปคาดมาบ้านนี้
ลืมพักลืมเลย
คาดไปคาดมานั่นงวดก้อนนั่นเห็นบ่ ตายเอ็ดเลดบ่ออก3113คันแม่นได้เฮ็ดเบิ่งเนี่ยนี่เลขสิเหลืออยู่แค่3003ตัวนี้มันตัดออกมันสิเหลือแค่นี้นี่ซื้อบนซื้อล่างสองตัวเนาะนี่
ไปเอเลย
ออกมาก็ออกทางหน้าซะ
ข้างหน้าก็สวย
โน้มกระเถือกเขาตัดเลนเอา
ครับ
เขาที่ได้มาเลขคู่เดียวแบบนี้ละ คือประสานงานกันมื้อวานนี่ อยู่สระบุรีอยู่ว่าท่านได้มามื้อใดสิมาเจ้ว่าท่านได้มา เพราะว่า คันได้ก็สิโทรบอกพ่อดอกแต่ว่าให้ไปลงมือทุกท้ายเอาอย่าเฝ้าลงมันอั้น นี่ล่ะ คันว่าท่านก็ให้โทรมาโทรแล้วก็อัดคลิปลงแต่ว่าเลขมีที่มาก็บอก คันไปว่าไลฟ์ก็ผู้เขาเบิ่งก็มีผู้เขาออกมา
เอ้ยงวดนี้ปู
ฮะ
งวดนี้ปูเน้นตัวไหนครับ ของปูสูตรของปู
เอาตามความคิดความนี่ล่ะเพราะว่า
เอาตามความคิด
เน้นตัวเดียวนี่
ครับผม
ลักษณะตัวนั้น
86
86ตัวเดียว
อ
รอืเบิ่งเลขที่มามีที่มาก่อนมันสิส้นกับเลขประกอบไปบ่เฮ็ดไปบ่
ม ครับผม โอ้
12 8เป็น96เลขต้องออก86
เท่านั้น
ครับ
เท่านั้นพร้อม
ว่าหั่น 12 9เป็น108คืออยู่ว่าเลขมันสิบ่เป็น08บ่เงินมา มันบ่มาทำกันนะถ้าเขามาออก 08บัดนี้ออก68
เนี่ย
12 8เป็น96มันบ่ออก96มันออกหยังออก59นั่นใกล้ๆนี่ละมิ่นๆนี่
อื
เลขที่ไปอยู่ตัวนึงตามที่จริงนี่เลขคูณมันจะไปรับหน่วย12
ม
8เป็น96 9มาหน่วยเห็นบ่12 9เป็น108มาหน่วย นี่มันก็ออก08 <laughs> เห็นบ่มันมาหน่วย มานี่12 8เป็น96ขันไปก็คือ86 68บ่มา
ครับ
มันสิไปอยู่ในหลักหน่วย มันเข้ากับเลข
อืม
จารุเพียรแล้วนี่
โอ้ครับผม
ครับมันตรงกันเสื้อยาก <laughs>
โอ้เน้นบนเนาะปูเนาะท่านอยากได้สามตัวเอาสองมาใส่
อันนี้มันส้น อันนี้มันส้น4กับ5ตัวนี้ก็มี5 ตัวนี้ก็มี 5
ก็ไม่ได้เดี๋ยวไปให้เขาอัดคลิปอยู่
ตัวนี้ก็มี5 2บ่ออกน้ำกัน2 5 5 2เพิ่นก็ว่าเลขมันบ่เคยออกน้ำกันแต่ว่ากับบ่แน่นอนเพราะว่าถ้ามันมาเพราะว่าเลขมันตัวดีเด้เชียงใหม่4 กับ2นี่เชียงใหม่
ครับผม
มันบ่ไปน้ำกันอันนี้มันบ่ไปน้ำกันมันไปอยู่ตัวหนึง ก็เลยว่าเลขนั่นกากบาทมัน
ครับผม
เลขกากบาทมันพากากบาท นี่มันพากากบาทนี่51เห็นบ่ บ่ได้คันได้ก็คือ52หรือว่า41นี่ เลยลัดไว้ มานี่ก็07ก็บ่ได้90ก็บ่ได้คันเลขมันออกนั่น68 67 89 01 23 45 67บ่ออก90ก็บ่มี80มันก็ออกไปแล้ว
อืม
70ให้โกงภาควันกากบาทเนี่ย
ครับผม
ครับผม
บ่ออกเลขคู่ที่ศูนย์มีคู่เดียวนี่
เออ
ที่สิมาได้
86
ที่สิมาได้ครับปู
ตรง
นี่ตัวเดียว
ฮะ
ที่สิมาได้คือ86เท่านั้น
มัน86นั่นมันเลขเพิ่น
เอ
มันเข้ากัน
ครับผม
ไปสี่
มันเข้ากันแล้ว
ครับผม
เข้ากัน
เอาตามสูตรคูณ10 2 8เป็น96บ่ออก96เลขออกคันมากก็2
ครับ
8 6บ่ขามเสียนคันเอา4ไปใส่หลักร้อยมันเป็นเลขขามเสียน
อืม
โอ้ครับผม
คันไปซื้อ6 4 8 6 8 4มันผัดเจอตัดแล้วเด้บาทนี่8 4 4 8มันตัดแล้วเด้นี่ดิ8 5 5 8ก็ตัดแล้ว
8
เอาเลขอยู่นี่เลขหน้าครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองประกบใส่กันได้จักคู่ แล้วก็ตัดทิมเลยบ่มีงวดก่อนก็บ่มี อันนี้คือสูตรตัดแม่นสิมาแต่ไสก็สร้างตัดทิมเบิดเด้อ คือถือผิดคือผิดมันก็ได้เลขน้อยโตตัวบัดนี้
ครับแม่น
ก็เดี๋ยวประมาณนี้
อัน 14 41นี่ มันเข้าอัน เลข <coughs> ผ่านโค้งสุดท้าย มีที่ไปที่มา มันเป็นเลขสามตัวสุดเดียวเลย
อืม
ว่าหันก็305มาเนี่ยก็ตัดเอาตัวเลขสองคู่ก็30กับ05คัน5335นั่น จังสี่ของหันทั่วประเทศ มันบ่ได้
แม่นปูเข้าใจตรงเดียว
จบเสียงมันบ่ถึงเลขอัน30
ยกยันมาถึงเดียวกัน
อันนี้เขาว่าบ่มีแล้ว ปู่ไปหาเบิ่งบ่มีแล้ว 14 กุมภานี่
14 นะคะ
นะครับพี่น้องท่านผู้ชม ซึ่งปู่เพิ่นก็ให้เลขวิ่งเชียงใหม่มาแล้วพี่น้องเด้อ
ความฝัน ความฝันให้ใหม่ดูปู่ ปู่ฝันจังได๋ ความฝัน
ฝันว่าฝัน
เลขเชียงใหม่มาแล้วพี่น้อง ซอง 50,000 มาแล้วเด้อพี่น้อง เพราะว่าให้เลขวิ่งมากัน ถ้าคลิปนี้ท่านที่เข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับแปดพารวยและบ้านสวนพารวยได้พี่น้องเด้อ เพราะว่าเอาไปเสี่ยงโชคกัน ก็รออีก เลขวิ่ง 3 ล้านจะมาอีก คือโค้งสุดท้าย แอดจะได้เดินทางเข้ามาหาปู่กันอีกเทื่อนึงนะพี่น้องเนาะ เลขวิ่ง 3 ล้านจะมา คือแอดจะมาสรุปโค้งสุดท้าย กะถ้าคลิปนี้ขอให้ท่านผู้ชม จงโชคดีมีความสุขกันทั่วหน้า สวัสดีครับผม